ชาวเน็ตสงสัยกาละแมมีคดีอย.ส่งผลต่อภาพลักษณ์รายการหรือไม่ จากกรณีของพิธีกรชื่อดังอย่างกาละแมที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โฆษณาสรรพคุณสินค้าตัวเองเกินจริงและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในโลกออนไลน์ทั้งนี้อย.ได้สั่งระงับโฆษณาพร้อมดำเนินมาตรการทางปกครองและส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเตือนบุคคลสาธารณะทั้งดารานักร้องเน็ตไอดอลให้รับผิดชอบต่อสังคมการโฆษณาใดๆต้องเป็นไปตามกฎหมายอย่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิดซึ่งกาละแมเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วเจ็ดคดีล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของโพลิพลัสในคลิปหนึ่งที่มีกาละแมเป็นพิธีกรโดยตั้งคำถามว่ากรณีกาละแมมีคดีกับทางอย.อยู่ถึงเจ็ดคดีมีผลต่อความน่าเชื่อถือของรายการหรือไม่ครับในฐานะประชาชนอยากทราบความคิดเห็นของทางโพลีพลัสครับว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ